มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับจะบอกว่าท่านนี้มาทีไรสร้างรอยยิ้มนะฮะมีพลังมาให้พวกเราและคุณผู้ชมเสมอเลยต้อนรับเลยดีกว่าครับพี่ณวัฒน์ครับผมสวัสดี
สวัสดี
พี่ณวัฒน์
คร
ครับนางงามสวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับคุณพี่ตุ๊กกี้ฮะต้องเรียก
ค่ะ คนขยัน
คุณพี่ตุ๊กกี้
ทำไมคะ
เพราะว่ามีทองนะฮะต้องเรียกเป็นพี่ดูทองเยอะมาก
เป็นคนชอบ
ช่วงนี้ทองเยอะมาก
ใส่กำไลเป็นคนชอบใส่กำไล
จะได้มี
นะ
ใช่
กำไร
ฮะชีวิตถึงมีแต่กำไรนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงครับพี่ป้อง
ไม่มีวันขาดทุนเลย
สาธุค่ะ
ดูสิฮะร่ำรวยเฮงๆอย่าลืมนะ
จ๋า
ครับ
ภาพยนตร์เรื่องแรกของมิสแกรนด์
วันไหนคะนี่
อ๋อ
16 กรกฎาคมพร้อมแล้วที่เราจะเจ๊งเอ้ย
โอ้ยไม่ใช่
เอ้ยจะเจอกันจะเจอกัน
ไม่เราต้องพูดตรงๆนะว่าภาพยนตร์ plan ที่จะฉายนะฮะก่อนโควิด
ค่ะ อืม
แต่ปรากฏว่าพอโควิดมา4 เมษาใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ก็ถ่ายกับ M Picture ปรากฏว่าต้องอยากปิด
ครับ
อืม
ไปพอเปิดมาตอนนี้เขาก็ถามว่าจะฉายไม่ฉายตอนนี้หนังฝรั่งก็ไม่ฉายหนังจีนก็ไม่
ค่ะ
เออจริง
ฉาย หนังอินเดียหนังอะไรก็ไม่มา
ครับ
เอาละหนังไทยนี่แหละจะวิ่งฝ่าดงไฟเข้าไป
เออ เอ้ยเราอย่ากลัวค่ะ
เออ ยืนหนึ่งฮะ
นะฮะออกมาจะมืดตึ๊ดตื้อ
วันไหนพี่วันไหน
16 กรกฎาคมไม่ได้คาดหวังว่า จะกำไรอันนี้พูดแบบจริงใจนะเป็นคนจริงๆอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาเป็นว่าอยากจะเปิดศักราชไหนๆก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของมิสแกรนด์
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำสมบูรณ์แบบแล้วเราก็กลัวมันจะเอา
อืม
แล้วเราก็ช่วยเหลือการท่องเที่ยวเพราะว่าเรื่องอันนี้ไม่เหมาะกับคุณหรอก
อืม
ทำไมอะคะ
เรื่องรักข้ามคานเพราะคุณลงมาจากคานนานนาน
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่เหมาะแต่หนูจะไปดูหนูจะไปดู
อ๋อไปอุดหนุนครับ
นานมากแล้วลงมานานลงมาจนอยู่ข้างล่างแล้ว อยากเห็นมองไปดูคานเอ๊ะเจนทีก็น่าขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ชื่อเรื่องอะไรพี่
รักข้ามคานเป็นภาพยนตร์เรื่องสบายๆของเต๋าสมชายกับออนอนง
รักคำคาน
อ๋อ
ปัญญาวงศ์รับบทคุณพ่อคุณแม่
อุ๊ย โอ
อ๋
้
ครั้งแรกแล้วก็มีเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็นเรื่องไม่แย่งสามีคุณก็เล่นไม่ได้อีก
อ
ไม่
อะไม่แย่งสมบัติคุณก็เล่นไม่ได้อีกอะ
ไม่โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่อิจฉาริษยาคุณก็เล่นไม่ได้
ไม่ ได้ไปดูได้ไหมคะ
สรุป
ไปดูได้เป็นหนังคลีน
ไปดูนะ
อ๋อ
ครับ
คือคลีนทั้งโรงไม่มีอะไรเลย
พี่ทำไมชอบหยอกตัวเองพี่ณวัฒน์เนี่ย
<laughs> สาย ไม่เป็นพิษเป็นภัยเออ
เป็นหนังคลีนหนังคลีนหนังคลีนแล้วก็วิวสวยๆจากเชียงคาน
ค่ะ โอ้
ครับ
ไปถึงจังหวัดน่าน400 กว่ากิโลเมตรอยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจประเทศไทยหลังโควิดด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ คานคือเชียงคาน
นะฮะช่วงนี้อุปสรรคก็เยอะช่องมากสีก็ไม่ยอม PR ให้นะฮะเราซื้อแพ็กเกจรวมกับ M Picture ด้วยนะฮะปรากฏว่าเขาเพิ่ง reject มาเขาบอกคณะกรรมการไม่ผ่านทำไมไม่ผ่านเพราะธรรมดามันผ่านทุกเรื่องหรือเปล่า
ทำไมเป็นคนแบบนี้
เพ ราะเราจ่าย M Picture เราให้เปอร์เซ็นต์ไปมันก็ต้องผ่านแล้วไม่ผ่านแล้วพระเอกเป็นของช่องเขาด้วยนะ
เออ เออ
อ๋อเหรอคะ
เออ
พระเอกเป็นของช่องเขาไม่ให้ PR นะไม่เจ้าเดี๋ยวบอกผ่านสื่อตรงนี้เลยนะฮะเวิร์กพอยต์เป็นพยานพระเอกจำเป็นต้องไป PR ช่องอื่นนะครับเพราะมันเป็นธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
และมันเป็นการช่วยเหลือประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ให้ไปนะฮะและก็ไปไม่ได้
อืม
เราจะไปฟ้องกสทช.
โอ
อ่ะ
้
วันนี้นะฮะ
เงียบเงียบเรามีสิทธิ์แค่โอ้
เงียบกริบ
โอ้อาโอ้อาโอ้ครับ
อาแค่นั้น เราอย่าเสริมเราอย่าเสริม
เราอย่าเสริมนะ
อย่า
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่ต้องเสริมเป็นแค่พยาน
โอ้
โอ้
วันนี้ Product ดูดีน่าใช้มากเลยครับพี่ณวัฒน์
เอาไป ล้อเล่น
Product
ครับ
16 กรกฎาคม
เราโอเคมาก
เออ
เอานี้ดีกว่าวันนี้ที่ใส่เสื้อตัวนี้มาไม่ได้เป็นคนไม่สุภาพนะ
อ้าวหนูกำลัง
ครับ
จริงๆแล้วก็อยากใส่ด้วยวันนี้เนี่ยไอ้เสื้อตัวนี้มันห่างหายจากวงการผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ท่านผู้ชมมานาน
จะทัก
ครับ
ทีนี้คำชะโนดเพิ่งเปิด
อืม
อ๋อ
<coughs> นึกขึ้นได้บอกออฟฟิศเราไปค้นเสื้อที่เคยแจกตอนสมัยคำชะโนดปิดอะ
อ๋อ
เหลือกี่ตัวปรากฏว่านะฮะมี2รุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่2
อืม
Infinity you know
ค่ะ
อ๋อไม่มีวันสิ้นสุด
ฝั่งไหนฝั่งซ้ายตอนบางทีก็ลืมๆนะฮะว่า
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายครับ
ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งนี้
อ๋
นะฮะฝั่ง
อ
แหม
ซ้ายนี่คุณ
บางเรื่องจำเป็นน่ะลืมแต่บางเรื่องไม่จำเป็น
ลืม ดันลืม
จำ
<laughs>
นี่มีนะแบบ
นี่
โอ้โฮ
เทวาพญานาคใครที่ชอบพญานาคที่คำชะโนด
อ๋อ ค่ะ
นะฮะเขียนยันโดยอาจารย์ต้องจิตเขียนส่วนตัว
อ๋อ อ๋อเป็น
เขา
อ๋อ
ยันต์
บอกถ้ามียันนี่นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีคอยดูเถอะถ้าหนังได้100 ล้านเลย
อ
ฮึ
นะฮะค
เออเออ
าๆๆ
อยดูนี่ใส่มาเพราะว่าเราไปค้นมามันเจอ90ตัว
อ๋อ
อ๋อครับ
90 ตัววันนี้มีให้แต่ว่าถ้าเกิดหมด90 ตัวแล้วอย่าตีกันนะเป็นรุ่นแรกไม่มี
เออ อืม
infinity แต่มี
อ๋อ
อ๋อ
นี่นะอันเล็กหน่อยนะฮะอัน
อ๋อ
มียันมียันต์
นี้ห้ามเกเรนะท่านผู้ชมแฟน
ค่ะ
Workpoint ได้ข่าวว่าเป็นคนแบบไม่เกเร
น่ารักครับ
ไม่เกเรไม่
ไม่
น่ารัก
เกเร
เกเรมีอะไรก็ฟ้องมีอะไรก็ฟ้อง
<laughs>
นะฮะ90 ท่านแรกนะครับวันนี้
ค่ะ อืม
เรียกว่าโปรเทกระจาด
ครับผม
อืม
สาดใส่ Workpoint ครับอ่านเลย
ค่ะ
อ้อ
สิ่งที่มีคุณค่าตอนนี้ขายดีมากคุณตุ๊กกี้
อุ้ย
อ๋อครับ
เอ๋ย
ค่ะ
ของใครของใครเขาก็ว่าดีของเราก็ต้องดีกับเขาด้วย
ดีค่ะดีของเราดี
โอเคนะฮะอันนี้เป็น face เซรั่มนางงามคุณอาม
ครับผม
คุณควรใช้เลยวัยรุ่นแบบนี้นะฮะหน้าตาคุณผ่องใสอยู่แล้วจะยิ่งใสยิ่งขึ้น
โอ้โฮครับ โอ้ต้องรีบจัด
นะฮะ อันนี้ใช้เช้าเย็นมีสารสกัดที่เขาเรียกว่าเป็น B3 จากสวิตเซอร์แลนด์
อา
สว่างกระจ่างเนียนใส
ครับ
นะสว่างคือสว่างจริงๆนะ B3 นี่จากสวิตนี่สว่างจริงๆนะ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่สว่างสว่างมืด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 สว่างสว่างให้สว่าง
ไม่สว่าง
สว่างจริงออ
จริงๆ
จริงๆ
สว่างจริงๆใคร
ราจับ
อืม
ที่มาออกแดดแล้วโอ้โหหน้าแก้มก็แดงแก้มแดงนี่ไม่ใช่หมายความว่าขี้อายหรือเลือดฝาดนะแดดมันจะพังอยู่แล้วนะทำให้แก้มมันแดงนะฮะ
กำลังจะเป็นฝ้า
ครับ
พอแดงแล้วอีกสักพักจะดำนะฮะคุณเพราะฉะนั้น
นะคะ
เออ
ถ้าเกิดใครไปตากแดดมาคุณชโลมด้วยนี่เซรั่มนางงามของเรา
อืม
เพราะมี B3 จากสวิตเซอร์แลนด์นอกจากนั้นยังมี
ค่ะ
เออ
เพื่อนสนิทคุณ
ค่ะ
มีโบท็อกไง
เฮ้ย
<laughs> เป็นเปปไทด์8จากสเปน
มาตลอด
ฉีดได้ฮะเดี๋ยวคุณหมอเคืองไอ้เธอบอกว่าฉีดโบท็อกไม่ดีไม่ได้ฉีดดี
มาตลอดเลยค่ะ ค่ะ ดี
อืม
เราไม่ว่ากันอาชีพใครอาชีพมันฉีดซะแล้วมาทา
อืม
face serum ธรรมดาคุณอยู่ได้ประมาณสัก6
ครับ
เดือน 5 เดือน
แต่นี่นะคะ
มันจะเพิ่มให้อีกสัก2-3 เดือน
อ๋อ
ประหยัดหรือถ้าเกิดคนสวแล้วสูงวัย
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ใช่สวในสภานะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าสูงวัยแล้วไม่อยากฉีดเอาเงินน่ะ ที่ค่าฉีดโบท็อกไปถวายสังฆทานได้บุญกว่า
อืมโอ้โห
60-70 แล้วใช้ตัวนี้ฮะทาลูดลูดลูด
อืม
ครับ
ใครที่มีนะฮะล่องกงล่องแก้มล่องอิจฉาริษยาล่องนินทานะฮะล่องคอยกลั่นแกล้งคน
ลองน้ำหมากอืมอืม
ล่องหนังจะเข้าลงแล้วไม่ยอม PR นะฮะอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้หน้ามันยืดหน้ามันย้วย
ค่ะ
ครับ
หน้ามันเครียดหน้ามีริ้วรอย
อืม
นะฮะชโลมด้วยเซรั่มนะฮะเซรั่ม
เออ
face เซรั่มนางงามนะฮะ
อืม
เราทำแบบจริงจังเพราะฉะนั้นมันจะช่วยแก้หน้าหมองคล้ำ
ครับ
หน้าเหี่ยวย่น
ค่ะ
หน้าที่แบบโอ้โหนะฮะดูไม่สว่างเลย
ค่ะ
ดูมืดมนดูอิจฉาริษยา
อืม
จงใช้ตัวนี้ซะ
อืม
โอเค ตัวที่สอง
ค่ะ
คุณฟังก็เพลินแล้ว
เยอะ
นะ
ครับ
มากค่ะมากมาก
ฮะอันนี้นะฮะเป็น Next Serum นะฮะเขาบอกจะหมดเวลาแล้วจะไม่ขายของใช่ไหม
เอ้ย
นะฮะเมื่อตนินทากันอยู่ Next Serum ทำมาเพื่อคนที่เป็นคอมีเหนียง
โอ้ยหนู
โอ
คอมีทรงมีเส้นคอเหี่ยวคอย่น
้
ค่ะ
ครับ
เพราะเป็นสารสกัดจากดอก Edelweiss เป็นดอกไม้จากประเทศฝรั่งเศสบนเทือกเขาแอลป์
อ๋อ
โอ้
โอ
และสกัดและมีผลวิจัยคุณไป
ของดีของดี้
Google ถ้ามันไม่มีผลวิจัยแบบนี้คุณไม่ต้องซื้อ
โอ้โห
เออ
ผลวิจัยลดเหนียง คุณพระนะฮะไม่ใช่คุณพระช่วยอีกสตูหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะลดเหนียงลดคอที่เหี่ยวที่ย่นทุกอย่างคุณดูใส่
โอ้ ครับ
B3
ค่ะ
คอก็สว่างนะฮะแล้วยังใส่โบท็อกคอก็ตึง
ค่ะ
เออ
นะฮะเวลาทาทั่วคอเช้าเย็นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทาเสร็จแล้วก็ลูดขึ้นมากดๆไว้ตรงนี้ และเติมอีกนิดนึงทารอบดวงตาครับ
อืม อ๋
อ๋อได้ด้วย
มันคือ super eye cream eye gel มี
อ
eye gel eye cream ยี่ห้อไหนใส่โบท็อก
โอ
ไม่มี
เออค้รับ
นอกจากอันนี้ปะเข้าไปเลยครับไอ้บวมๆดำๆบวมๆนะมันก็จะช่วยให้มันคลายขึ้นดีขึ้น
ค่ะ อืม อ๋อ
โอ้คอกับตา
นะฮะ อันนี้นะครับหลอดละ
ค่ะ
890 2 หลอดรวมกันเท่าไหร่หู
ครับ
แต่โอ้โหเมื่อพัน
ช้าเสียเวลา นะอันนี้หลอดละ 400
โอ้ย
ครับ
450 3 หลอดวันนี้โปรโมชั่นแค่นี้นะครับ
โอ้ย ค่ะ
face serum 1หลอดใช้ได้ 1 เดือนเราให้ 3 หลอด
ค่ะ
นะฮะ next serum 1หลอดใช้ได้
อ๋อ
2 เดือนเพราะมัน
ค่ะ
ครับ
เยอะกว่าอันนี้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะ2หลอดใช้ได้ 4 เดือนนะฮะคูณง่ายๆ
โอ้
ทั้งหมดตรงนี้ 3,130 บาท วันนี้พอใจขายแค่นี้ ขายเพียงแค่ 2,990 อ่ะเอ๊ะทำไมมันลดน้อยจัง
ลด
นะฮะลดน้อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าคุณโทรมาตอนนี้
เออ
90 ท่านแรก
ค่ะ
คุณได้เสื้อตัวนี้
นี่ไง
1 ตัว
โอ
อืม้
ซึ่งหาไม่ได้แล้ว
ครับ
และอย่าพึ่งครับ วันนี้มาเจอคุณตุ๊กกี้มาเจอน้องอาร์มนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องชีวิตเราต้องต่อสู้
ต่อสู้ค่ะโอ้
เออ
เพราะฉะนั้นหนังเราจะเข้าโรงเราต้องแจกนะฮะเพราะเราถ้าเราแจกปั๊บคุณจะไปดูเรานะไม่เป็นไรโอเค
เออ ครับผม
เราแจกนี่ฮะ
คนอะไร
90 ท่านแรก
ไปถึงนู่นยังกลับมาเรื่องนี้ได้เหรอคะ
ไม่หรอกมันฝังอยู่ในใจ
อ้อมมาได้อ้อมมาได้
อ๋อโอเคค่ะ
เออ
อันนี้นะครับ 90 ท่านแรกนอกจากได้เสื้อไปแล้ว
ค่ะ
2,990 คุณจะได้ face serum อีก 1 หลอดเอาไปเลย
พูดไป
คุณจะได้ next serum อีก
อ๋อ
1 หลอดเอาไปเลยนะฮะคุณจะได้เซรั่มแล้วอีก
อ๋อเพิ่ม
1 กล่อง 10 ซองเอาไปเลยนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เหลือตัวผมคนเดียวถ้าอยากได้ก็เอาเลยฮะ
โอ้โ
โอ้
ทั้งหมด 9 ชิ้น
ห 9 ชิ้น
ครับผม
ให้ 90 ท่านแรก 0 2 0 3 0 0 0 3 คุณต้องโทร
อืม
วันนี้เขาเรียกว่าโปรโมชั่นโมโหนะฮะไม่มีที่ PR หนังรักข้ามคาน
เออ
นะฮะ
เออ
90 ท่านแรกได้ตัวนี้
ค่ะ
เหลืออีกประมาณ 7-80 ตัวเป็นตัวที่ 2
ค่ะ
ครับ
หมดแล้วเลิก
อุ้ย
9 ชิ้น
เพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวที่ผมใส่โทรก่อน
นะฮะ
90 ท่านแรกโทรทันทีตอนนี้ 02 030 0033 หรือ @tsm8
ต้องรีบนะฮะ
อืม
ทำไมถึงต้องอุดหนุน ข้อ
เออ
1 ถูกและดี
ครับ
ค่ะ
ทำไมมันถูก เพราะเราไม่มีเงินจ้างตุ๊กกี้
โอ้ย
เราไม่มีเงินจ้างแอปทักษะอ่อน เราไม่มีเงินจ้างแพทณปภา เพราะเขาหลากหลายสิบล้าน
แล้วเราล่ะเราเลยมา
เออ
เราฟรี
เอง เอ้ย
ตื่นก็มาขับ
เออ
ค่ะ
ครับ
รถขึ้นทางด่วนฟรีค่าตัวไม่มี
แล้วใช้จริง
ใช้จริงโรงงานผลิตมาตรฐาน GMP
ครับ
จากประเทศเยอรมันทำเองใช้เอง 24 ปีวงการบันเทิง เงินแค่นี้ไม่ทำให้คุณจน
อา
และเงินเท่านี้ไม่ทำให้ผมรวย
อืม
นะฮะแต่มันเป็นรากฐานของการจริงใจในการทำ Product
โอ้ชอบ
และ
ครับ
มากชอบ
เราต้องการสร้างแบรนด์นางงามให้เป็นที่สุดของประเทศถึงแม้จะมีอุปสรรค
โอ้ย
ถึงแม้จะมีปัญหา
โอ้
ครับผม
บอกเลยไม่เคยกลัว
เออเอออุปสรรคทำให้หน้า
จำเอาไว้เพราะฉะนั้นวันนี้โทรทันที 02หัวเราะอะไรล่ะปลาร้าคุณก็โอเคนะ
เหี่ยวหน้าเหี่ยว
ไม่หนูชอบการ
02
PR ไปก็จะกลับมาที่เดิมได้หนูชอบมากเลย
02 030 0033 หรือ @tsm8 90 ชุดแรกจะได้เสื้อตัวนี้ห้าม
ค่ะ
ครับผม
งอแงสัญญาก่อน
ค่ะ
ครับ
นะฮะส่วนต่อไปอีกประมาณ 7-80 ถ้าค้นเจอในตู้นะฮะ
ค่ะ
ก็ได้ตัวนี้ห้ามงอแงจะไม่ทำเสื้อรุ่นนี้อีกแล้ว
ครับผม อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าคำชะโนดเปิดแล้ว
อ
เออ
ไปเลยไปเอง
า
เออ
ไปเลยขึ้นเครื่องไปเที่ยว
ครับ
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมมันต้องช่วยประเทศชาติ
เออ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ช่วยประเทศชาติการท่องเที่ยวไม่มีในประเทศและคนข้างทางจะกินอะไร
และสำคัญ
เออ
เพราะฉะนั้นจะต้อง
คือ
PR รักข้ามคานจากเชียงคานไปจังหวัดน่านชาว
ถูก นั่น
ครับ
บ้านจะได้เจริญเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ PR ไม่ต้องดูช่องเขา
โอ
ดูเวิร์กพอยต์
้ยโอ้ย
โอ้ยเวิร์กพอยต์ไม่ได้เป็นไม่เกี่ยวข้องนะ
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
เป็นแค่พยานสองคน
แบบโอ้
<laughs>
เรามีหน้าที่แค่โอ้โห
เราหัวเราะเราหัวเราะเออ
โอเคย้ำโปรโมชั่น
ครับผม
ค่ะ
เรื่องทำมาหากินนะตรงนี้ 3,130 บาทนะครับวันนี้เหลือเพียง
ค่ะ
2990 ทำไมมันเหลือเท่านี้เพราะเราแถมนี่ฮะ
ครับ
face serum 1 neck serum อีก1เซรั่มรักแร้อีก1เซรั่มรักแร้1เนี่ยมี10 ซอง10 ซองนะฮะทำให้ลดหนังกงหนองไก่
ค่ะ
สว่างกระจ่างเนียนใสทุกอย่างดีนะครับไม่ใช่อยู่ๆแบบรักแร้ดำปีเลยไม่
อ๋อ
อืม
ไหวนะฮะ
อืม
เสื้อมี2ไซส์ห้ามเลือก
อืม
L กับ XL พอๆกันเป็นแบบฮิปฮอปได้นะฮะถ้า
ครับ อ
เอ้ย
ใครอยากไม่ฮิปฮอปก็ผูกเอวนิดนึง
า อ
ค่ะ
ก็กลายเป็นแบบ
า
girl group ได้
เกิร์ลกรุ๊ป
อ
นะฮะ
ได้ค่ะเอ
า
ย้ำอีกทีนะฮะ
อ
02 030 0033 หรือ @tsm8 ถ้าใครได้ตัวนี้บอกเลยโคตรเฮง
อ๋
อุ้ย
เฮง
อ
จำเอาไว้นะถ้ามีเสื้อตัวนี้เดี๋ยววันหลังจะทำโปรโมชั่นคนมีเสื้อตัวนี้
ครับ
โอ้
ถ่ายรูปแชะมาเราอาจจะแจกอะไรก็ได้
เอาแล
โอ๊ยนี่
ใครจะ
้
ไง
รู้นะ
วมาได้
โชค
คนบ้า
เรื่อย
ดีโชคดีนะครับอันนี้หน้าดีนะครับอันนี้ใจดีนะครับ
ขายของจะเราจะกลัวอะไร ถ้าไม่ดีซื้อครั้งเดียวไม่ต้องซื้อก่อน
เออ
สุดยอด
ซื้อดูรีวิวแต่ดูไม่ทันแล้วละซื้อเถอะ
เออ
นะถ้ามีถูกด่า
<laughs> ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องซื้อ
เออ
เออ
16 กรกฎาคมประกาศให้รู้ว่าหนังเราจะเข้าโรง
ชื่อเรื่องว่า
รักข้าม
เย
เอ๊ขอบคุณนะครับ
คาน พี่
้
พี่ณวัฒน์ครับ
เอาหมดแล้วก็ได้
หมดเวลาเสียแล้วครับผม
ไม่ให้พี่